คุณเชื่อไหมครับ ว่ามีเครื่องบินลำหนึ่ง ที่แม้แต่เรดาร์ทันสมัยที่สุดในโลก ก็ยังมองเห็นมันเป็นเพียงแค่ยุงตัวเล็กๆ ทั้งที่ความจริงมันกว้างเท่ากับสนามฟุตซอล สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะพาคุณไปเปิดโปงความลับของเครื่องจักรสงครามเขี้ยวเล็บสหรัฐที่ถูกปกปิดมานานที่สุดลำหนึ่งของโลก มันไม่ใช่แค่เครื่องบินรบธรรมดา แต่มันคืออาวุธแห่งตำนานของสหรัฐอเมริกา เครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหน เครื่องบินรบที่แพงที่สุดในโลก B-2 Spirit ครับ ลองจินตนาการครับ เครื่องบินยักษ์ที่สามารถบินแทรกซึมลึกเข้าไปในดินแดนศัตรู ทิ้งระเบิดลงเป้าหมายที่สำคัญที่สุด แล้วหายวับราวกับไม่เคยมีอยู่จริง นี่ไม่ใช่แค่เทคโนโลยี แต่มันคือวิญญาณแห่งสงคราม และมันไม่ได้เกิดจากชัยชนะ กลับกันครับ เครื่องบินล่องหนลำนี้ ถือกำเนิดจากความพ่ายแพ้ครั้งใหญ่ ย้อนกลับไปยุคสงครามเย็น อเมริกาเรียนรู้บทเรียนราคาแพง เมื่อ U-2 Spy Plane ที่เคยมั่นใจว่าบินสูงเกินไปจนใครยิงไม่ถึง ถูกขีปนาวุธโซเวียตสอยร่วงลงมาอย่างง่ายดาย โลกทั้งโลกได้เห็น ความอับอายที่บั่นทอนศักดิ์ศรีมหาอำนาจ และตั้งแต่นั้นสหรัฐก็รู้แล้วครับว่า ความสูงไม่ใช่คำตอบอีกต่อไป พวกเขาจึงสร้างสิ่งใหม่ เครื่องบินที่ไม่ใช่แค่บินสูง แต่ต้องมองไม่เห็น และนั่นคือจุดเริ่มต้นของเทคโนโลยี Stealth ผลลัพธ์ที่ถือกำเนิดขึ้นมาก็คือ B-2 Spirit รูปทรงปีกบินที่ไร้ฐางและลำตัวขนาดใหญ่ ถูกออกแบบมาเพื่อเบี่ยงเบนคลื่นเรดาร์ไม่ให้สะท้อนกลับ ผิวลำตัวเคลือบด้วยวัสดุดูดซับพิเศษ จนเรดาร์มองเห็นมันเล็กเท่าแมลงวัน เครื่องยนต์ถูกฝังลึกในปีก ควบคุมอุณหภูมิไอเสียให้เย็นลง เพื่อตัดรอยความร้อนจนจรวดอินฟราเรดไม่อาจจับได้ ระบบควบคุมใช้คอมพิวเตอร์ปรับสมดุลนับพันครั้งต่อวินาที ให้เครื่องบินยักษ์หนักกว่า 70 ตันนี้ลอยนิ่งในอากาศ แต่สิ่งที่ทำให้โลกสะพรึงกว่าการล่องหน ก็คือสิ่งที่มันแบกรับไว้ครับ B-2 Spirit สามารถบรรทุกได้ทุกอย่าง ตั้งแต่ระเบิดมหึมา GBU 57 Massive Ordnance Penetrator ที่เจาะทำลายบังเกอร์ใต้ดิน ไปจนถึงหัวระเบิดนิวเคลียร์หลายลูกพร้อมกัน มันคือเครื่องบินที่สามารถตัดสินชะตาของสงครามได้ด้วยตัวมันเอง B-2 Spirit ไม่เคยนอนหลับในโรงเก็บ มันคือขุนศึกที่พร้อมออกบินได้ทุกที่ทั่วโลกครับ สามารถบินไกลกว่า 11,000 กิโลเมตร โดยไม่เติมเชื้อเพลิง และเมื่อเติมตางอากาศสามารถปฏิบัติหน้าที่ต่อเนื่องได้กว่า 44 ชั่วโมง ในปี 2001 เครื่องบิน B2 ลำหนึ่งทะยานขึ้นจากรัฐมิสซูรีสหรัฐอเมริกา บินตรงกว่า 9,500 กิโลเมตร เข้าถล่มเป้าหมายในอัฟกานิสถาน ก่อนจะบินกลับสหรัฐโดยไม่เคยลงจอดเลยแม้แต่ครั้งเดียว 45 ชั่วโมงในอากาศ และไม่มีเรดาร์ใดตรวจจับได้เลยครับ ท่านผู้ชมครับ นี่คือเครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหนที่เปลี่ยนกฎของสงครามไปตลอดกาล มันไม่ใช่แค่เหล็กกล้ากับปีกบิน แต่มันคือ Stealth Bomber ที่ใครเห็นก็สายเกินไปแล้ว ราคาของเครื่องบิน B2 Spirit อยู่ที่ประมาณ 6.5 ถึง 6.8 หมื่นล้านบาทไทย และราคานี้ยังไม่รวมค่าบำรุงรักษาที่มีมูลค่ามหาศาล ซึ่งอาจสูงถึง 1.29 พันล้านบาทครับ คำถามคือ คุณเชื่อไหมครับ ว่าเครื่องบินที่ดูเหมือนหลุดอนาคตเกิดขึ้นจริงตั้งแต่ 30 ปีก่อน ถ้ากองทัพไทยยอมทุ่มงบประมาณมหาศาลเพื่อซื้อ B2 Spirit จะมีใครกล้ามารุกล้ำชายแดนไทยหรือไม่ครับ